Oh my god
199นะแต่ว่าถ้าใคร
ได้แล้วแต่
จะได้ราคา
ได้159
สวยนะคะกดติดตามกันสวยนะคะ
สีชมพูหอมมาก
Yes, หอมมาก Very เข้มข้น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  and หอมมาก very good วาสลีน I love
สุดไหนดีอะ
จริงๆสวยนะคะทุกคน
ขอใช้ก่อนนะคะ
เขาเป็นขวดแก้วแบบน่าใช้มากเลยนะ ดูหรูหราแบบใช้ดี
ใครที่ชอบหนีบผมม้วนผมอะค่ะ แนะนำสีม่วงเลยนะ เพราะว่าจะป้องกันผมจากความร้อน
ตอนนี้
ขอซ้อมก่อนขอซ้อมก่อนอย่าเพิ่งกวนผมนะไอ้เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนอย่าเพิ่งขอซ้อมก่อนเฮ้ยเงียบก่อนดิเฮ้ยเงียบก่อน คือไม่ซ้อมจริงจังกูไม่เปิดอะไรเลยกูจะสมมุติว่าวันที่ผมแบบตกงานแล้วอ่ะแล้วคือต้องสมมุติว่าผมต้องขายของแล้ว คือบางทีอ่ะต้องขายคนเดียวไงนึกออกไหมพี่ที่แบบเราต้องขายของคนเดียวแล้วแบบฝึกขายของคนเดียวแล้วแบบว่าเราอาจจะแบบว่า อาจจะรู้สึกว่าแบบมันเริ่มเหนื่อยล้าหรือแบบเราคึกไม่พออะไรเงี้ย
장사꾼으로 지금 연습해야 돼.
แป๊บนึงขอขายของหน่อยของจริงพี่ขอร้องขอร้องขอร้องให้ผมอยู่คนเดียวก่อนแป๊บนึง ครับก็ วันนี้ แน็กก็มีลิปมันมาก็ใครเคยใช้ลองกดเทียกล้าดู มาวันนี้ก็คือ ก็ทุกคนก็ทำงานเหนื่อย
ผมหอบกันทุกคน
เฮ้ยอย่าขำดิพี่ผมขอจริงๆคือผมตั้งใจซ้อมอยู่ รับแบบรับอนาคตสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวผมเลยอ่ะมา แชมพูก็ หลายคนก็น่าจะเคยใช้ดีอยู่แล้ว ตัวนี้คือใช้ดีอยู่แล้วแหละ คือหลายคนเคยใช้มันถ้าผมแบบพูดจริงก็คือกลิ่นมันหอมกลิ่นมันหอมแล้วก็คือถ้าตัวครีมนวดหรือตัวทรีทเมนต์ที่เขามีอ่ะมันดีนะ แล้วก็คือพอเราใช้เสร็จอ่ะ มันก็หอมแหละ แล้วก็ผม เมีย เมียจ๋าแบบพูดถึงว่าคู่ที่แบบว่าทำงานกันมานานไง สมมตินี่คือเราขายของมา2 ปีแล้ว เออมิน เอาไปเก็บหน่อยเลย เออมินไม่ให้เอาเก็บหน่อยขายไปแล้วเนี่ยตัวไปเก็บข้างหลังมิน
뒤로 놔둬
เออเหนื่อยไออันเนี้ย ยืมแขนหน่อยดิ
팔도 빌려달래.
ทุกคนช่วยกันกดซื้อเยอะๆนะคะ โหยหาความรักความเมตตา
เออ แล้วคือแบบพอผ่านไป2 ปีทางนี้ก็คือทุกคนแบบเลี่ยนกันหมดแล้วเออทาไปเออดีแบงค์ปันลอยเย้ แม่งเอ้ยไม่ได้ขอต่อมา มากลับมาขายของ อันนี้เป็นยาสระผมที่อ้าวขายนี่ก่อนก็ได้วะเออ อันนี้อะไรวะกูลืม
เป็น body
body lotion
body lotion สีม่วงใช้แล้วเป็นไร
Body lotion
หอม
Body lotion
ลองหน่อยแล้วกันอ่ะใคร
เออ
หอมหอมหอม
แม่งเอ้ยอ่ะใครเคยใช้บอกหน่อยดิ ใครเคยใช้บอกหน่อยดีอย่างไร ใครเคยใช้บ้างบอกหน่อย
อันนี้ body serum
อ้าวขายอะไรก่อนอ่ะขายนั่นก่อนก็ได้ หู ผิวนุ่มนวลคือใช้ดี ไม่รู้ไม่รู้ผมถ้ายังไม่ได้ใช้เลยผมจะยังไม่ได้บอกแต่ผมบอกว่า โคตรเกลียดเสียง เอาทาเข้าไปหอมหอมหอมบอกก่อนว่าอันนี้เอ้ยผมขอบอกไม่รู้จะพูดยังไงว่าของที่เรามาขายวันเนี้ยที่มาแนะนำให้เพื่อนได้ใช้วันเนี้ยเนื้อครีมมันดีทุกตัวนะเนื้อครีมเนี่ยมันดีทุกตัวแบบ
หอมทุกตัวด้วย
คือ
ก็วัสลีนเขาอยู่มาหลายสิบปี
เนื้อ เนื้อครีมดีทุกตัว แล้วก็คือข้อดีอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วแหละคือหลายคนเคยใช้อ่ะก็คือบอกคือผมบอกเลยว่าทาโกะขนาดนี้แล้วมันยังเป็นนี่คือเนื้อครีมดีทุกตัว
ใช่ แล้วสูตรที่สามที่พี่แน็กใช้อ่ะคือมันไอ้นี่
อืม
ช่วยแบบบรรเทาแบบรอยดำเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
กระดาษดำ
แบบว่าแก้หมองคล้ำ
แล้วก็รอยดำที่มันไม่สม่ำเสมออะค่ะ
ใช่
เออ
คือแต่ละสูตรเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าช่วยในแต่ละเรื่องของเขานะ
ใครที่มีปัญหาผิวเรื่องอะไรก็เลือกตามสูตรของตัวเองได้เลย
ผมรู้สึกตัวผมแม่งชุ่มชื่นว่ะพี่ ไม่ชุ่มได้ไง 14 ขวดแล้วเนี่ย
เราทาให้ครบทุกอันนะ
อ่ะ อันนี้คุ้มค่า อันนี้ขออธิบายก่อน อันนี้คือเซรั่มใส่หัวหนังกระบาล ก็คือว่าตัวเนี้ยสำหรับสูตรที่ใครที่ย้อม
ทำสีผมทำสีผม
เอาเป็นว่าราคาวันนี้เท่าไหร่ผมย้ำอีกทีนึง
แม็กเซรั่มเท่าไหร่คะเหลือ 159
159 ผมบอกว่าของมียี่ห้อแบบนี้ ถูกมาก ถูกจริงๆ
จาก 399
ถูกเวลาเพื่อนๆ
จาก 400 อ่ะ จาก 400 เหลือ 159
อะไร
พี่เปิ้ลซื้อแล้ว
โอ้โห
ไปเอาของมา
ถึงว่าพี่เปิ้ลเงียบ
ไปเงียบไปคือไปกดตะกร้า
ผมก็อยากซื้อเหมือนกันเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าของวันนี้เราวางทิ้งไว้ที่นี่เยอะๆเอาไว้ทีมงานเราใช้กันเองด้วย แล้วก็ตัวนี้คือดี
ๆ มันจะหายหมดภายในวันนี้แหละ
มันหายหมดวันนี้คือปกติก็หายหมดอ่ะ เออออมออมอย่าลืมส่งของกลับมาด้วยออมออมกูทา เออกูจะมาทาหน้าออม
ยัง
คุ้ม คุ้มวันนี้คุ้มพูดคำเดียวคุ้มขออนุญาตฝึกเป็นพ่อค้าหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มมาเป็นพ่อค้าแล้ว แล้วก็จะมาสลับสลับ ผมจะพยายามไลฟ์สนุกสนุกทุกวันนะวันนี้ผมมีความสุขมากนะผมบอกให้ว่าปกติเนี่ยผมไม่เคยไลฟ์แล้วแบบว่าเดินผ่านบ้านตัวเองหรือแบบว่าให้เห็นนู่นเห็นนี่นะ วันนี้ขอเป็นคนขี้อวดหนึ่งวันก็คือแบบไม่ได้อวดหรอกก็คือไลฟ์เห็นแบบกิจกรรมยามว่างบ้างไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย2นาทีต่อวัน ของผมเนี่ยคือผมจะล็อกโจทย์ไว้โจทย์หนึ่งนะเพื่อนๆสำหรับผมเนี่ยคือผมต้องออกกำลังกายให้ได้2นาทีต่อวัน ซึ่งผมจะบอกให้ว่าโจทย์เนี้ยผมแม่งยังทำไม่ได้เลย ปิ้วอ่ะคือผมออกกำลังกาย2นาทีต่อวันนะผมยังทำไม่ได้ คือหลายคนเนี่ยอาจจะต้องออกกำลังกายวันหนึ่งเนี่ย30นาที 20 นาทีอะไรเงี้ย Hey, you work out one day how many minutes?
How many? เอ๊ะ Eating please. One day.
One day. I think no why keep Mary and hard to shy keep Mary my and hey God so far hey much thing hey must eat must so smart can so ma นี่ hey so smart japa yadima อ่ะกันมาเจ I miss you so I
อันนี้คือวิธีร้องหลบลิขสิทธิ์ใช่ไหม
I miss you say I wanna if you know how do you mean Chucky if you see then you mean then you know you have to go
หลบลิขสิทธิ์
ลอง
เติร์ดเติร์ดเติร์ด
คือถ้าไม่ถึงท่อนนี้ก็ไม่รู้เลยว่าเพลงอะไร ปวดหัวมาก
โตเกียวดริฟต์ป่ะ
Baby.
โตเกียวดริฟต์
Baby, baby.
กูร้องผิดอะไรอ่ะกูร้องผิดคีย์
วันนี้พี่เปิ้ลMVP มาก
ไม่ได้ผิดอะไรแค่ผิดคีย์
พี่เปิ้ลมุกพี่เนี่ยต่ำกว่าอายุเยอะมากเลยนะ ผมจะบอกให้ว่าพี่เปิ้ลนี่เล่นมุกโกงอายุนะคือเล่นมุกวัยรุ่นนะผมจะบอกให้เออได้อยู่พี่เปิ้ลสุดยอดเลยเฮ้ยจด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 ผิดคีย์จดไว้จดไว้ผิดคีย์อย่าไปเล่นที่ไหนนะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ช็อต feel ได้อยู่เออผิดอะไรผิดคีย์แต่เมโลดี้ตรงอยู่นะ
ก็ถ้าไม่ร้องท่อนฮุกก็ไม่รู้เลยว่าเพลงอะไร
มีตรงคำว่าโตเกียวอะ
เนี่ย I can't stay ใครเป็นคนพาตำรวจมา
เดี๋ยวให้ขายของ
อ่ะให้เขาขายของก่อน
ขายของ
ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
สู้ๆอ่ะเอาเป็นว่าอันนี้เป็นยาสระผมที่สำหรับแบบว่าใครที่
ผมทำสี
ผมทำสีนะครับผม